สวัสดีครับ วันนี้ มาลงพื้นที่บริเวณอ่าง ห้วยคล้านะครับ ก็มา ดูเจ้าหน้าที่เขาปฏิบัติงานด้านการเฝ้าระวังเขตชลประทานนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูนะครับว่าเขามี ขั้นตอนในการปฏิบัติงานยังไงบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวถือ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 แบบปิ้วแบบปิ้วมามามาปล่อยเลย
ครับก็ วันนี้มาที่อ่างเก็บน้ำห้วยคล้านะครับ มาดูเจ้าหน้าที่เขาปฏิบัติงานด้านการเฝ้าระวังเขตชลประทานนะครับ ซึ่งการปฏิบัติงานนะครับแบบ วิธีการเดิมๆนี่ก็คือเราจะมีแบบหลักเขตนะครับ ประจำในแต่ละโครงการนะครับคือแผ่นหนึ่งซึ่งตัวแบบนี้จะมีขนาดไม่ เอ หนึ่ง ก็ เอ ศูนย์ นะครับ ซึ่งมีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็ จะทำงานคู่กับเครื่อง จี พี เอส นะครับในการตรวจสอบเฝ้าระวังเขตนะครับ ถ้าเกิดว่าหมุดหลักเขตไม่เจอนะครับ เราจะต้องถือเครื่องเครื่อง จี พี เอส เนี่ยมาเดินหา หมุดหลักเขตตามค่าพิกัดนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาก็มีปัญหาในการปฏิบัติงานพอสมควรครับ โครงการชลประทานศรีสะเกษได้คิดค้นนวัตกรรมกระบวนการที่ชื่อว่า สแกน แอนด์ คลิก รู้เขตชลประทานนะครับ ก็เป็นกระบวนการที่ เอาข้อมูลเขตชลประทานนะครับ เข้าไป แปลงเป็น คิว อาร์ Code นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลในส่วนนี้โดยใช้สมาร์ทโฟนนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยสมาร์ทโฟนก็มีแอปพลิเคชันพื้นฐานก็คือ Google Map นะครับ เป็นเป็นแอปพลิเคชันพื้นฐานที่มีอยู่ในสมาร์ทโฟนทุกรุ่นอยู่แล้ว ก็ช่วยให้เจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติเนี่ยสามารถ ทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ มีเครื่องมือในการปฏิบัติงานครับ อ้าวทำอะไรกันพวกนี้
อ๋อมาดูหลักเขตของอ่างเก็บน้ำห้วย ห้วยคล้าครับ
โอ้ตายแล้วยังถือแบบแผ่นใหญ่ๆอีกเหรอเนี่ย
ก็มันต้องใช้แบบครับถ้าไม่ใช้แบบมันหาไม่เจอครับ
เอาเราไม่รู้เหรอว่าศรีสะเกษเขามี ไอ้นวัตกรรม สแกน แอนด์ คลิก ใช้งานแล้วนี่
สแกน แอนด์ คลิก ครับเคยได้ยินอยู่ครับแต่ยังไม่เคยลองใช้ครับ
โอ้ยตายแล้วตายแล้วเชยเชยเชยมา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 นี่จะสอนให้ สำหรับตัวขั้นตอนในการสร้าง คิว อาร์ Code ด้วยนวัตกรรม สแกน แอนด์ คลิก นะครับ ก็ต้องเริ่มจาก ต้องมีบัญชีใน Gmail ก่อนนะครับ ซึ่งบัญชีใน Gmail ถ้าจะ ให้เกิดความยั่งยืนนะครับ ก็จะต้องใช้บัญชี Gmail ของโครงการนะครับ เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหา เรื่องเจ้าหน้าที่ย้ายนะครับ ไม่สามารถเข้าแก้ไขข้อมูลได้นะครับ เมื่อเปิดเมื่อเปิดเมื่อเปิด Google Map ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เข้าสู่กระบวนการโดยโดยตามขั้นตอนเลยนะครับ ก็เริ่มที่เปิด Map ก่อนนะครับ เปิด Map แล้วก็จะมีกระบวนการของการ สร้างแผนที่นะครับ สร้างแผนที่ ซึ่งในในส่วนของการปฏิบัติงานเราจะทำงานกันในลักษณะของ อาร์ ไอ ดี Team นะครับ เราจะมีการประสานงานร่วมกับ ฝ่ายสำรวจการเขตของสำนักงานนะครับ เพื่อที่จะขอความอนุเคราะห์ข้อมูล เขตชลประทานที่เป็นไฟล์ เค เอ็ม แซด นะครับทำให้เราไม่ต้องมา แปลงไฟล์ เค เอ็ม แซด จาก AutoCAD เองนะครับ หลังจากที่นำในการเลือกเข้าข้อนำเข้าข้อมูลนะครับ ก็จะ เลือกข้อมูลที่มีอยู่ในเครื่องนะครับ ซึ่งเราก็จะเก็บโฟลเดอร์ไว้นะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของอ่างเก็บน้ำแห่งหนึ่งในจังหวัดศรีสะเกษนะครับ แล้วก็มีการนำเข้าเข้ามานะครับ เมื่อนำเข้าเมื่อนำเข้าไฟล์ เค เอ็ม แซด เข้ามานะครับ ก็จะปรากฏข้อมูลนะครับ เขตชลประทานขึ้นในแผนที่นะครับ ซึ่ง ในขั้นตอนนี้เราก็จะตรวจสอบความถูกต้องในระดับชั้นหนึ่งก่อนนะครับ เพื่อที่จะ ดูว่ามีค่าพิกัดตัวไหนที่ คลาดเคลื่อนออกไปบ้างนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ในขั้นตอนต่อไปเนี่ย เราจะคัดลอกข้อมูลในส่วนนี้นะครับ คัดลอกลิงก์ตัวนี้เนี่ย เพื่อที่จะนำไปแปลงเป็น คิว อาร์ Code นะครับ ในส่วนของ ของ ในส่วนของ คิว อาร์ แอปที่แปลง คิว อาร์ Code นะครับ ก็มีอยู่หลายตัวนะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกใช้ได้เลยนะครับ ในส่วนนี้ผมก็จะเลือกตัวนี้นะครับ ก็จะมีการสร้าง คิว อาร์ Code นะครับ คิว อาร์ Code ที่ได้นี่ก็สามารถนำไปใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็อาจจะเอาไปแต่ง ภาพนะครับ ใส่ในป้ายประกาศนะครับ ก็เป็น คิว อาร์ Code ตามที่ ใช้งานในตัวอย่างนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จขั้นตอน เป็นไงบ้าง หลังจากลองใช้ นวัตกรรม สแกน แอนด์ คลิก
ง่ายขึ้นครับ
สะดวกดีขึ้นไหม
สะดวกดีมากเลยครับตัวนี้ แค่สแกน คิว อาร์ Code ระบบ Android ขึ้นง่ายเข้าไปใน Google เลยครับ
เอ่อ iOS ก็ทำได้ใช่ไหม
iOS iOS ทำได้ใช่ไหม
ทำได้
โอ้
นี่ไง
เยี่ยมมากครับ เยี่ยมมาก
เจอแล้ว
ศูนย์สองเจ็ด หมุดที่ ศูนย์ศูนย์สองเจ็ด ครับ ตรงในตรงในหมุดแล้วก็แอปเราเลยครับ